ง่ายสุดๆ สายคีน สายที่แบบไม่ใช้น้ำมันครับผมต้องไม่พลาดด้วยตกใจหมด สวัสดีครับผมซาซาสวัสดีครับ ผมหนุ่มทองแดง ผมชอบแรงกลาง แรงปากตายก็ได้ แต่เผลอที่ไรมักเป็นทองแดง <laughs> วันนี้ครับผมเราจะมาทำ ไข่ทอดไข่ไร้น้ำมันนะครับอ่าเออแรกง่ายๆว่าทอดไข่โดยไม่ใช้น้ำมันเลยครับ ไปดูครับผมว่าวิธีการทำมันทำยังไงครับ อันดับแรกครับผมเราต้องไปตัดใบกล้วยก่อน หรือว่าใบตองครับ อ่าได้ใบตองมานึ่งแล้วใช่ไหมครับไส้คีนครับไส้คีนวันนี้มาแน่นอนครับ ทีนี้ผมเอามาพับก็เลยครับ แล้วก็ผมจะลองไปอีกชั้นหนึ่งครับ นี่ แบบนี้เลยนะ นี่ครับ ลองแบบนี้เลยใช่ไหม นั้นเอาไข่นะครับผมนะ สองใบแบบนี้เลยครับผมใส่เข้าไปครับพี่ นี่จุดแก๊สนะครับ ชั้นหนึ่ง อ่า แค่นี้ก็เสร็จเลยครับผมรอให้สุกครับผมผมบอก ให้ให้เลยว่าง่ายสุดๆสายคีนสายที่แบบไม่ใช้น้ำมันครับผมต้องไม่พลาดด้วยตกใจหมดหมา ผมนึกว่าใครมา เออ เอาครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนสุกหรือว่าเสร็จเลยครับ เรามาเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับพี่ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นนี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ สวยงามมากเลยครับผม อ่านี่นะครับไข่ไข่ทอดไร้น้ำมันนะครับ ปิดไว้ครับทุกคน อืมเป็นไงล่ะไม่ต้องใช้น้ำมัน นี่ไข่ทอดไร้น้ำมันครับ ถึงเวลาที่รอคอยลอยคอ มาชิมครับ ไข่แดงครับเยิ้มๆมันนี้เลยครับ อืม อืมชิม กินคู่กับแกงส้มครับ อืม อร่อยมากเลยครับไม่มีน้ำมัน ไส้กินต้องลองครับ ไม่อ้วนแน่นอน ดำๆนี้ซอสนะครับผมใส่ซอสเข้าไป อืม อืม ซุกกำลังพอดีครับ อืม กินคู่กับสับปะรดแกงส้มครับ อืม อืม อร่อยครับ อืม